สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจากเมืองอัลไพน์รัฐเท็กซัสนะคะทุกคน น้องโจซี่ก็นั่งรอคุณแม่จะให้คุณแม่ออกไปเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ต้องมีธุระหลายอย่างที่จะต้องจัดการนะคะ เพราะว่าคืนนี้ฝนจะตกหนักนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะคือชีวิตของบีที่อยู่ในรถบ้านที่เมืองอัลไพน์รัฐเท็กซัสนะคะ เราอยู่ใน RV park ที่อยู่บนเขาสูงนะคะเพื่อนๆ ชีวิตณตอนนั้นบีก็คิดถึงมากเลย แต่ก็ผ่านมาแล้วนะคะ บีก็เพิ่งหาคลิปเจอนะคะบีก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ
ไม่มีครับไม่มี ไม่เป็นไรครับอืม
เดี๋ยวดูบรรยากาศของวันนี้ของบีไปแล้วกันเนาะว่าบีทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่ที่ฝนจะตกหนักนะคะของวันนี้นะคะทุกคน ทุกๆวันหยุดของแฟนนะคะ เขาก็จะไปปั่นจักรยานขึ้นเขาแบบนี้เลยนะคะทุกคน เขาจะเป็นคนที่รักสุขภาพดีมากๆนะคะ เขาเป็นคน active เขาประมาณนี้นะ เขามี mindset แบบนี้นะคะว่าถ้าเขาจะแก่ตัวลง จะแก่ตัวขึ้นน่ะ เขาอยากจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพนะคะ เขาก็อยากจะให้สุขภาพร่างกายของเขานั้นแข็งแรง เขาก็เลยจะพยายามที่จะดูแลร่างกายเพื่อที่จะตอนที่เราแก่ตัวลงอ่ะ เราจะได้ไม่เหี่ยวไม่ย่น ก็คือ นางก็จะมี mindset แบบนี้นะคะ ก็คืออ่าเป็นคนที่ดูแลรักษาร่างกายของเขาดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่ฝนจะตกหนักนะคะเพื่อนๆบีกับแฟนก็ต้องช่วยกันจัดการเกี่ยวกับล้อรถบ้านของเราให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้บีกับแฟนกำลังช่วยกันเปลี่ยน ตัวเจลที่อยู่ใน bearing นะคะบีก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรเท่าไหร่แต่มันก็จะต้องทำนะคะเพื่อนๆเพราะมันได้เวลาทำแล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนครั้งล่าสุดก็เมื่อหลาย ปีที่แล้วนะ
Look at all that black grease that was in there, the rod is inside there.
คะทุกคนก็ นี่เลยค่ะ bearing นะเขาเรียก bearing นะเกี่ยวกับล้อรถอะไรสักอย่างเนี่ยความรู้เกี่ยวกับรถเอ่อเกี่ยวกับยางล้ออะไรเนี่ยบีก็ เท่ากับศูนย์จริงๆนะคะ
Like a nice out. We got red
เพื่อนๆก็เป็นแค่ผู้ช่วยแฟนนะคะนี่คือบรรยากาศการช่วยกันทำงานในสไตล์ของ บีกับสามี
All the old bolts all here.
เนาะก็ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆ
Yeah. It dries super quickly.
Mm-hmm.
Don't have to worry about. Man, humans are so trashy, it's crazy.
I know.
The wheel is big. What's that? The wheel is very big.
Yeah.
นี่แหละค่ะเพื่อนๆเราก็จะรู้เนาะว่าฝนมันจะตกหนักขนาดนี้ของวันนั้นนะคะเราทั้งสองคนก็เลยจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่ฝนจะตกโอ้โฮฟ้าผ่าเห็นไหมคะทุกคนมันวันนั้นบีจำได้ว่าฝนตกหนักสุดๆเลยหนักแบบเหมือนเอาน้ำมาเทเลยนะคะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนี่แหละค่ะบีกับแฟนก็เป็นคู่รักที่อยู่ในรถบ้านที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านร้อยพันปัญหามาด้วยกันนะคะเราก็เลยเป็นคู่ที่ เอ่อเวลามีปัญหาอะไรเราจะไม่ทะเลาะกันเราจะเป็นคนที่คุยกันแบบใจเย็นๆแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับปัญหานั้นๆนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะบีก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าบชีวิตในรถบ้านในวันที่ฝนตกเราอยู่กันในรถบ้านหลังเล็กๆแคบๆสภาพชีวิตของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนก็เสียวเหมือนกันว่าฟ้ามันจะผ่าลงมาบนรถบ้านของบีไหมอันนี้บีก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ฟ้าผ่ามันเกิดจากอะไรนะคะแต่บีเองก็เสียวมากค่ะเพราะว่าอย่างที่พูดนั่นแหละบีก็อยู่ใน RV park ที่อยู่บนเขาสูงเนาะมันก็จะเป็นรถบ้านแบบโดโดเดเดเปลี่ยวๆเดี่ยวๆจริงๆนะคะทุกคนก็กลัวมากค่ะวันนั้นแต่ก็ผ่านมันมาได้นะคะก็นี่แหละค่ะคือชีวิตในรถบ้านในวันที่ฝนตกหนักๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะคือบรรยากาศของ เอ่อ เมืองเมืองนี้นะคะ เมืองอัลไพน์นะคะ ทุกคนรัฐเท็กซัส ในยามเช้าหลังจากที่ฝนตกหนักทั้งคืนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ
I'm not you. No, I'm not.
ทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต้นมงต้นไม้ก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา เมื่อกี้บีกับแฟนก็เถียงกัน <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้บีถ่ายเขานะ ตอนที่เขาแบบใน อะ หน้าตาตอนเช้าๆที่ดูแบบบวมๆอะไรเงี้ย เขาก็ใส่ชุดไม่เรียบร้อย คือมีชุดคลุมชุดเดียวนะคะ นางก็เลยบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะ นางไม่ ไม่อยากที่จะแบบให้คนเห็นสภาพนางที่ดูแบบไม่หล่ออะไรเงี้ย บีก็เคารพพื้นที่ส่วนตัวของแฟนนะ ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายบีก็จะไม่ถ่ายเขานะคะเพื่อนๆ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของเขานะ เขาบอกว่าไม่บีก็คือไม่นะคะเพื่อนๆ บีก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบนี้ไป บรรยากาศสวยนะคะทุกคน อากาศหลังฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ อากาศจะสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีฝุ่นในอากาศ เวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ย มันจะได้ความรู้สึกประมาณที่ว่าเป็นอากาศ อ่า ยังไงดี เขาเรียก บีรู้สึกอย่างนี้จริงๆ คือมันเหมือนอากาศมันบริสุทธิ์มากๆอ่ะ มันเวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามัน มันเราไว้ใจอากาศแบบนี้มันสะอาดนะคะ บีก็พูดไม่ถูกเนาะ มัน คืออากาศมันสะอาดนั่นแหละ อย่างที่พูดไปนะคะ อ่า บีก็เดินตามหาน้องโจซี่กับน้องลิมมี่นะคะ เพิ่งออกมาจากป่านะคะ แอบหนีเที่ยว แอบไปทำธุระนั่นแหละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ อ่า บรรยากาศของเมืองอัลไพน์หลังจากที่ฝนตกก็จะมีน้ำที่เอ่อนองมาแบบนี้นะคะ เพื่อนก็จะเป็น อ่า บ่อน้ำที่เจ้าของ อาร์ วี Park เขาทำเอาไว้ เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาขุดเอาไว้นะคะ มันจะมีประมาณสัก สามสี่ บ่อนะคะที่นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ อาร์ วี Park ที่เขาอยู่ที่เนี่ยนะคะ ที่บีอยู่อ่ะ ก็จะเป็น อาร์ วี Park ที่อยู่บนเขาสูงนะคะทุกคน เราก็จะอยู่บนนี้แหละค่ะ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเป็นบรรยากาศอย่างนี้ ก็คือเป็นหมู่บ้านแบบ แบบนั้นเลยนะคะ อันนี้คือผลของกระบองเพชรนะคะ รสชาติจะออกแนวเปรี้ยวนะคะ ถ้ายังไม่สุกดี ถ้าสุกงอมแล้ว รสชาติจะออกแนวแบบแก้วมังกรที่สุกแต่ไม่มีรสชาตินะคะ นั่นก็คือรสชาติของกระบองเพชรที่บีได้ชิมมานะคะทุกคน